ที่นี่เหรอเนปาล Pokhara Sarangkot ดูคลิปการเดินทางโดยรถทัวร์จากกาฐมาณฑุต่อได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่จุดพักกินข้าวจุดแรกนะคะ ริมแม่น้ำ เมื่อกี้หลังจากที่รถออกมาได้ ประมาณ100 เมตร มันก็ติดใหม่อยู่เป็นชั่วโมงเลย แล้วก็ติดออกไปนิดนึงแล้วก็ติดเรื่อยๆนานมาก ไม่รู้วันนี้จะถึงกี่โมง คือสภาพห้องน้ำ ในจุดกินข้าว แต่เราจะไม่กิน และไม่เข้าห้องน้ำ ทุกคน เห็นไหมว่าตอนนี้มันมืดแล้ว และเราก็ยังอยู่บนรถทัวร์นะคะ ตอนนี้คือเวลา สองทุ่มครึ่ง รถออกมาตั้งแต่ 7 โมงเช้า ไม่รู้เราจะไปถึงกี่โมง ใครอยากผจญภัยแบบเราก็รถทัวร์นะคะ ยังคงอยู่ค้างที่นี่อยู่นะคะ ก็คือ แลนสไลด์เหมือนเดิมอ่ะ ดินถล่มอ่ะ แล้วมันก็ปิดถนน เมื่อกี้ถามเขา แล้วก็ถามเขาว่ามันเป็นบ่อยไหม มันก็ไม่บ่อยนะ เราโชคดีมาก เป็นผู้ประสบภัย แล้วตอนนี้เขาก็ดับเครื่องแล้ว ดับเครื่องแล้วก็เปิดเป็นพัดลม มันมีพัดลมจิ๋ว นี่ตรงนี้ แล้วก็เปิดหน้าต่างนะดีที่อากาศมันไม่ได้ร้อนมาก จะถึงห้องกี่โมงก็ไม่รู้ หรือถึงตอนเช้าเลยก็ไม่รู้ นี่คือจุดที่2ที่3จุดสุดท้ายก่อนถึงนะคะ ที่เขาจอดให้เรากินข้าว จะเป็นแบบว่าข้าวถาดอะ ในที่สุดก็ถึงนะคะ ในเวลาเกือบตีหนึ่ง และตัดมาอย่างรวดเร็วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokhara ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือทะเลสาบเฟวานะคะ สวยมาก จะเล่าต่อหลังจากเมื่อคืนนิดนึงนะคะ พอเราถึงแล้วเราก็เรียก InDrive เหมือนเดิมไปที่พัก จะบอกว่าที่นี่ไฟดับบ่อยมากนะคะ เป็นเรื่องปกติถ้าเราขึ้นลิฟต์อยู่แล้วเกิดค้างกลางทางก็ไม่ต้องตกใจมันดับบ่อยมาก ไม่นานหรือนานก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาถ้าฝนตกบางทีก็เป็นชั่วโมงนะ แต่เหมือนเขาก็จะมีไฟสำรองนะ ถ้าเราติดอยู่ข้างในเรากด เหมือนตัวเรียกกระดิ่งปุ๊บค่ะ เขาก็จะเปิดไฟสำรองและเปิดให้เราออกไป หลังจากเดินรอบๆทะเลสาบแล้วเราก็ลองมาขึ้นรถเมล์ที่นี่กันนะคะ ตอนอยู่กาฐมาณฑุไม่มีโอกาสได้ขึ้นเลย เพราะว่าคนเขาเยอะมันวุ่นวายจริงๆ แต่ว่าที่นี่มัน ค่อนข้างโล่งนะ คนน้อยเราก็ขึ้นได้ รถเมล์เขาก็จะเหมือนรถเมล์ร้อนบ้านเรานะคะ เขาคิดตามระยะทางแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะลงไหน ก็มั่วๆไปเขาคงคิดเรทที่แพงสุดมั้ง นี่แม่อยากจะมาตัดผมนะคะ อยู่เมืองไทยไม่ตัดมาตัดเนปาล นี่สภาพร้านตอนแรก เหมือนร้านตัดผมผู้ชาย นี่ราคาไอ้ก็ตัดอย่างเดียว
เขาพันคอให้ด้วยนะ
เขาพันคอได้ นี่เขาคิดราคา 550 รูปี
แต่เขาไม่มีสระใดแบบบ้านเรา
ต้องจ่ายเพิ่ม ถ้าสระหอมนี่คือตรงนี้นะ เป็นซิงค์แบบนี้ ทำแบบหมุนๆ มันมาตัดให้ด้วย ยัง ยังไม่เสร็จเหรอ ทำอะไรอีกอะ ขยี้ขยี้ ให้มันมานวดให้ <laughs>
แล้วนวดหัวเนี่ยแถม
นี่ เพราะเขาเห็นเราถ่ายหรือเปล่า
ตอนแรกเราจะลุกแล้วเขาก็ไม่ให้ลุกแล้วเขาก็มานวดหัวให้นะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะแถมหรือเปล่าสรุปจ่ายตังค์นะคะ ยังไม่บอกเราด้วย นี่คือโดนราคานวดครึ่งตัวนะคะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย บรรยากาศข้างหลังเลคนะ ตามทางก็จะมีของขาย นี่เลคเขาก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะ ตรงนั้นที่เราเห็น นี่คือเรือปั่นนะ มันนั่งได้หลายคนเลย คนที่ปั่นเป็นผู้ชายคิดว่าน่าจะเป็นพนักงานเขาปั่นให้ แล้วเราก็นั่งดูวิวไป มีกิจกรรมหลายอย่างพายเรือเองคายักหรือว่าเป็น paddle board ที่เป็นแบบยืนอย่างเงี้ย ก็มี
นี่เป็นรายละเอียดราคาต่างๆนะคะ
บรรยากาศริมเลคตอนกลางคืนนะคะ
เนี่ยไก่ปิ้ง
แล้วเราจะกินไก่ปิ้งเขา
จะบอกว่าพวกไก่ย่างหรือของทอดอะไรอย่างเงี้ยเขาอร่อยนะคะ ก็ใครกินยากก็สั่งแค่นี้แหละ
ตอนนี้กำลังนั่งรอรถทัวร์นะคะ เราซื้อไป city tour ถูกกว่า แล้วถ้าเราจะไปเอง เพราะว่าลองดู InDrive แบบถ้าเกิดไปแต่ละจุดอย่างเงี้ยมันก็ หลาย ๆ ที่มันก็แพงกว่า อันนี้ city tour มันแค่เท่าไหร่นะ800 800ต่อคน
ราคามันแค่
800 เลปูน เอ้ย800รูปี
ราคามันอะ900แต่ละต่อ
ไอ้รถเดี๋ยวเขาก็จะมารับตรงซอยที่เราอยู่เลยว่าเราอยู่โรงแรมตรงไหนเงี้ยเขาจะมารับใกล้ๆ แต่รถที่เรานั่งมันจะเป็นรถร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แบบช่วงแบบ high season อย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวน้อยเขาก็เลยไม่ได้มีรถแอร์วิ่งกัน ต้องเป็นรถร้อน แต่ว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนพอรถวิ่งมันก็ เย็น
ได้ขึ้นรถแล้ว บรรยากาศภายในรถวิวรอบๆทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จุดแรกที่เขาจะพาเราไปนะคะ ก็จะเป็น Gupteshwor Mahadev Cave แล้วก็ Devi's Fall มันจะอยู่ใกล้ๆกัน
เขาจะให้เวลาเรา 50 นาที ใช่
ระหว่างทางเดินไปก็จะมีของขายก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะเข้าถ้ำแล้วก็ต้องจ่ายค่าเข้าไป ทางเข้าจะเป็นประมาณนี้ เดินลงไปเข้าถ้ำกันค่ะ
เป็นถ้ำเข้ามาเลย
ถ้ำนี้อยู่ใกล้กับ Devi's Fall นะคะ ก็เลยจะทำให้เราพอเราลงเดินลงไปข้างล่างเนี่ย ก็จะเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกดังขึ้นเรื่อยๆ และน้ำตกจาก Devi's Fall เนี่ยเขาก็จะไหลผ่านอุโมงค์มา แล้วก็ลอดใต้ผ่านถ้ำมานะคะ เข้าถ้ำไปแล้วเขาไม่ให้เราถ่ายข้างในนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็น แต่ว่าเขาก็จะมีเหมือนเป็นฤาษีมั้งคนหนึ่งแบบคอยแต้มหัวให้กับคนอื่นก็ต้องจ่ายเงินให้เขา เราไปช่วงน้ำเยอะอยู่ เขาก็จะปิดบางส่วนของถ้ำ แต่ถ้าใครไปช่วงหน้าแล้งหรือหน้า high season อย่างเงี้ยก็น่าจะเดินได้ทั่วถ้ำนะ ตรงนี้คืออยากถ่ายความน่ากลัวของทางขึ้นให้ทุกคนได้เห็น แต่ว่ามองจากกล้องมันไม่น่ากลัวมาก ลองไป ประสบการณ์ด้วยตัวเองดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปปุมดิกอตมหาเดฟวิวพอยต์กันนะคะ วิวข้างทางก็ดีมากนะ รถเขาก็จะขึ้นได้ถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นเขากันไปอีกสักพักหนึ่งกว่าจะไปถึง
คือเราต้องเดินขึ้นเขามา สูงเหมือนกันนะ ประมาณเกือบ10 นาที
ยังไม่ถึง
ถึงแล้ว ไปไหนอะ
ที่นี่นะคะเป็นที่ที่มีรูปปั้นพระศิวะอยู่ใหญ่มาก แล้วก็ความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,500 เมตร
ถึงแล้ว ค่อยคุ้มกับการเดินขึ้นมาหน่อย วิวข้างบนสวยอยู่
ทำให้เราเห็นวิวรอบด้านได้หมดเลย 360 องศา สาระเล็กๆแล้วกันนะคะ มหาเดฟเนี่ยคืออีกชื่อหนึ่งของพระศิวะที่เรารู้จักกัน รูปปั้นพระศิวะเนี่ยใหญ่ถึง 51 ฟุตเลยนะคะ หรือประมาณ 15.5 เมตร ตัวรูปนั่งหรือยืนอยู่บนฐานสตูปาสูงอีก 57 ฟุต รวมความสูงทั้งหมดเป็น 108 ฟุต และจำนวน 108 นั้นนะคะ มีความหมายทางศาสนาฮินดูว่าเป็นเลขที่ศักดิ์สิทธิ์
อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว เมื่อกี้เราไปนู่นนะตอนนี้เราอยู่นี่
ฝั่งตรงข้ามของพระศิวะเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเหมือนที่ถ่ายรูปเขาให้จ่ายเงินแล้วเราก็จะสามารถขึ้นไปถ่ายบนมือหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
กำลังเดินลงแล้ว
สูงมาก
ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับลงไปแล้วนะคะ
สูงกว่าวัดเด้ง
จริงๆเขาให้เวลา 30 นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่
เออ กับวัดไหนสูงกว่า
เอาจริงๆก็เกินเวลากันหมดเลย
อันนี้สูงกว่า
เพราะว่าก็มีทั้งคนแก่เด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันขึ้นสูงมาก
กลัวกลัว เรามาซื้อน้ำ
พักกินน้ำกันก่อนละกันนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดใกล้ๆที่รถจอดเลย ก็
ทำเป็นแบบนี้
รอตรงนี้ดีกว่ารอในรถ เดินทางกันต่อเลย ตอนนี้เรากำลังไปที่สตูปากัน
จุดหนึ่ง เราต้องเดินตามไกด์ไป
เพราะว่าไม่ได้กลับตรงนี้
ใช่เพราะไม่ได้กลับทางเดินจะเดินไปแล้วแบบอีกที่
เอาหมวกไหม
ไม่เอา
ดีนะทัวร์เขาก็สรรหาให้เราเดินทางดี อันนี้ก็เราก็จะได้เดินรอบๆริมนี้ ได้ดูวิว แล้วก็เขาก็จะไปรอรับอีกจุดหนึ่ง ไม่ต้องเดินกลับมาที่เดิม ระหว่างทางก่อนจะถึงเดี๋ยวเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆก่อนละกัน Peace Stupa หรือ World Peace Pagoda คือสถูปสีขาวที่อยู่บนยอดเขาใน Pokhara นะคะ สร้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพโลก เป้าหมายคือทำให้
เราต้องเดินไป
ทุกคนทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติเดินทางมาทำสมาธิตั้งจิตให้สงบ และก็ส่งพลังแห่งสันติภาพให้โลกนี้ ถึงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ จะบอกว่าคลิปเราหายนี่เราอินเสิร์ตรูปมาให้นะคะ
ตอนนี้เขาพาเรามากินข้าวแล้ว เที่ยวไปได้ครึ่งหนึ่งละครึ่งวัน ก็เหนื่อยเหมือนกันหลังจากที่เราขึ้นเขากันไป2จุด ก็เดี๋ยวไปตรงไหนต่อแล้วเดี๋ยวค่อยดูกัน นี่คือจุดที่เรากินข้าวนะคะ มันก็มีให้มาดูอยู่ มันชื่ออะไร river สักอย่างเนี่ยแหละ น่าจะเป็น พลังงานน้ำหรืออะไรสักอย่าง มันคืออะไรอะ
ที่นี่คือเซติริเวอร์นะคะ เป็นแม่น้ำที่เกิดจากหิมะละลายและธารน้ำแข็ง จุดเด่นก็คือแม่น้ำก็กัดเซาะหินเป็นร่องลึกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จุดที่แปลกคือแม่น้ำหายเข้าใต้พื้นดิน และขึ้นมาใหม่ในจุดอื่น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจ ที่นี่ก็มีค่าเข้าเหมือนกันเท่าไหร่แล้วเราจำไม่ได้ หลัก10บาทนั่นแหละค่ะ ไม่กี่สิบบาท
ค่าเข้า
เปลี่ยน feel มาเข้าถ้ำบ้างค่ะ ที่นี่คือมาเห็นดาเคฟนะคะ ทางลงไปเข้าถ้ำก็ค่อนข้างจะลึกอยู่เหมือนกัน
ขึ้นบันได
ลองเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาในถ้ำแล้วมืดมากนะคะ นี่เขาต้องใช้ไฟจากโทรศัพท์ส่องกันเองเอา แล้วข้างในก็จะมีความชื้นๆ มีน้ำหยดบ้าง ตามทางเราก็จะเห็นเขาวางหินตั้งๆกันเรื่อยๆเลย น่าจะขอพรแล้วก็ตั้งกัน
ल आउनुहोस् अगाडि।
อันนี้เมื่อกี้เขา
ल सबैलाई नमस्कार है।
เอา น้ำข้างในให้น้ำศักดิ์สิทธิ์มั้ง
म यही बस्ने ब्राह्मण। ल
คิด ว่า
कहाँबाट आउनुभयो बाबु?
เรามาถึงทางออกกันแล้วนะคะ มันแคบแล้วมืดมากๆ ปีนขึ้นไปแบบโอ้โห บางคนเขาก็เดินกลับออกไปทางเดิม ขึ้นไม่ไหว
ที่นั่น Bat Cave นะอันนี้ น่าจะต้องเสียค่าเข้าอีกเหมือนเดิม ก็แม่ก็ประมาณ10กว่าบาทแหละ ที่นี่150รูปี
ถ้ำเมื่อกี้ยังไม่หนำใจพอนะคะ เรามาอีกถ้ำหนึ่งต่อที่นี่คือ Bat Cave
ได้ไฟมาด้วยในถ้ำมันมืด
เขาให้ ไฟฉายเรามาด้วยที่นี่แสดงว่ามันจะต้องมืดมากๆจริงๆในรถทัวร์น่ะไกด์เขาก็พูดภาษาเขานั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็มีหลายๆคนเลยที่ไม่ลงมาจากรถรออยู่ในรถ เขาน่าจะบอกว่าถ้ำนี้เดินยากหรืออะไรก็ว่าไปไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราเจอมาแล้วจากถ้ำแรก มันมืดมากจริงๆนะเนี่ยทุกคน มันลื่นแล้วก็เดินยากกว่าถ้ำแรกด้วยนะคะ ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่นะคะ มันก็ยิ่งแคบลงและชันมากขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มจะถ่ายไม่ไหวแล้ว ก็ขอปิดวิดีโอแล้วข้ามไปที่อื่นแล้วกันนะคะ ทุกคนลองมาสัมผัสกันเอง
อันนี้มาวัดต้องถอดรองเท้าและถุงเท้าด้วย อันที่นี่ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้า สภาพหน้าตอนนี้หลังจากปีนเขา ปีนถ้ำเดินเขาปีนถ้ำมาคือหน้าเมือกหมดแล้ว
และนี่คือที่สุดท้ายของทริปนี้ วัดที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ คนจริงๆใส่ถุงเท้าขึ้นมาก็ได้นะ ทุกคนเชื่อไหมว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือวิวจากหน้าห้องเราเลยนะ เราออกมาตรงระเบียงแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดู อันนี้คือเทือกเขาอันนาปุระ แล้วก็อะไรอีกสักอย่างไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ตอนนี้กำลังจะไป paragliding กันแล้วนะคะ รถก็มารับเราถึงหน้าโรงแรมเลย เป็นรถตู้
ใหญ่ด้วย
ใช่ รถตู้ใหญ่นะ ตอนนี้มีเราสองคนไม่รู้เขาน่าจะรับคนอื่นอีกมั้งไม่รู้เหมือนกัน
มารอดูกัน
เดี๋ยวไปถึงข้างหน้าแล้วถ่ายอีกทีนึง กำลังเดินไปที่ paragliding นะคะ จะบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเป็นคนกลัวความสูงนะคะ พอเห็นจุดที่จะต้อง take off แล้วคือกลัวมาก นั่นแล้วเราก็ได้บินแล้ว โอ้โห ก่อนขึ้นบินเนี่ยเขาจะให้เราจับฉลากเลือกเบอร์ เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะได้บินกับใคร พอเสร็จปุ๊บ เขาก็จะสอนวิธีว่าจะต้องยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้มันน่ากลัวมากจริงๆก่อนที่แบบเราจะลอยอ่ะ เพราะเหมือนเราจะตกเหวอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครไม่กลัวความสูงนี่คือเป็นอะไรที่แบบฟินและสนุกมากๆ คือวิวดีมากๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง กลัวความสูงก็เล่นได้จริงๆ แต่ขอแค่ครั้งเดียวไม่เอาอีกแล้ว <laughs> จะบอกว่าโชคดีได้นักบินประสบการณ์ 10 กว่าปีนะคะ เขาก็เลยพาเราบินไปสูงมาก ของแม่คือประสบการณ์ 8 ปี ก็บินต่ำกว่า เห็นยิ้มๆแบบนี้ไม่นานเริ่มเกิดอาการ motion sickness นะคะ ไม่รู้ว่าสูงเกินไปหรือว่าเพราะว่ากลัวมากตอนแรกก็ไม่รู้อะตอนนี้เราขึ้นมาจาก Pokhara มาอยู่ที่ Sarangkot แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นวิวข้างๆ ข้างหน้า สูงมากวันนี้ กำลังจะเดินไปดู sunset Sarangkot นี่เขาว่ากันว่าเป็นจุดชมวิวที่ดังที่สุดของ Pokhara นะคะ เพราะว่าเราจะสามารถเห็นเทือกเขาอนาปุระได้ทั้งแถบเลย แล้วก็จะเห็น Fishtail Mountain ได้ชัดๆด้วย ฝนตกจ้า กำลังเดินไป cable car อันนี้เป็น cable car นะ ก็จะขึ้นตรงนี้ นี่ cable car เขา อันนี้นี่ เขาจะเล่นชิงช้าแกว่งสูงๆเลย
ตัวเองจะเล่นเหรอ
ไม่เล่น ให้เขาดูเฉยๆว่าถ้าอยากมามันก็จะอยู่ติดกับ cable car เลย
แต่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไม่เขาปิดกล้อง
นี่ cable car พอตอนเย็นเขาก็จะต้อนฝูงแพะมาทางนี้ แล้วเราก็ได้คุยกับคนที่ต้อนแพะที่หลังนะคะ ก็จริงๆแล้วแพะพวกเนี้ยเขาเอาไปขาย เพราะว่านี่ก็เป็นช่วงเทศกาลอยู่ที่เราไป ก็นั่นแหละค่ะ เนาะตอนแรกก็ถ่ายแบบว่าลันลาเลยแบบน่ารักนึกว่าเขาเอากลับบ้านแล้ว แวะกินหญ้า แวะกินหญ้า
เขาไม่ให้แวะแล้ว
แวะกินหญ้า สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ จริงๆเมื่อกี้บอกว่าจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหม แต่ว่าฝนมันตกไง ก็เลยขี้เกียจเดินแล้วกลับห้องดีกว่า อ่ะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า แต่ไม่น่าจะทันเห็นแล้วมันก็สายแล้วแหละ
จริงๆตรงเนี้ยก็เห็น Fishtail นะ แต่ไม่บังแล้ว ต้องรอเมฆไป
แม่แอบมาก่อนแล้วแต่เช้าเลยตี 5แม่บอกว่ามันเห็นชัดมากๆ เห็นยาวแบบทั้งแถบเลย แต่ว่านี่ไม่ตื่น ดูขี้เกียจเนาะให้ทุกคนลองมากันเองไง ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เป็นจุดชมวิว ก็เข้ามาตรงเนี้ยก็ต้องเสียค่าเข้าเหมือนกัน ก็จะมีเหมือนป้อมยามอะไรเงี้ยเขาก็จะ บอกยื่นมือมาให้จ่ายเงิน ก็ไม่กี่สิบบาทจำไม่ได้ละ10 บาทมั้ง มาตอนนี้ประมาณ8 โมงก็ไม่เห็นอะไรแล้วจริงๆด้วยเมฆบังหมดแล้ว มองมองวิวแบบนี้ก็แอบเวียนหัวเหมือนกันนะ สงสัยจะหลอนจากพาราไกดิ้ง ปกติไม่เมาคลื่นทะเลอะไรนะ คิดว่าคงกลัวความสูงแหละ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบกันไปแบบนี้เลยละกันนะคะ จะบอกว่าเนปาลเนี่ยไม่ต้องมาเดินเขาเราก็มาได้นะ มันมีอะไรให้ทำเยอะมาก ค่ะกลับเรานั่งเครื่องบินกลับนะคะ ไปกาฐมาณฑุใครอยากจะนั่งรถทัวร์ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่สะดวกเลย